พี่ไม่กินผักกันไหม
โอ๊ตพี่โอ๊ตไม่กินผักเลย
เหรอ
ใช่
ไม่แต่มีผักบางชนิดที่มึงกินได้นี่
ใช่พวกสตอพวกขิงอะไรเงี้ยกินได้นะเพราะผักผม
อืม
ผักที่เหม็นเขียวไม่กิน
แพ้ ใช่ผมเป็นกินได้แหละแต่อาเจียน
อืม จริงเหรอพี่
ใช่ครับ
จริงเหรอแพ้เลยเหรอขนาดนั้นเลย
แพ้เลยครับไม่ใช่ว่าแบบกระแดะไม่อยากกินนะกินไม่ได้
แล้วนี่มันใส่แบบใบเขียวนะได้เหรอพี่
กินเขียวมันไม่มีแล้ว ใช่กินเขียวมันไปหมดแล้ว
อ๋อ คือพี่แพ้กลิ่นเขียว
ใช่เวลาตอนเรียนเด็กๆอย่างเงี้ยเขาให้มาแบบว่า ตั้งแถวที่สนามฟุตบอลอ่ะ
อ่า
แล้วตอนนั่งลงไปอ่ะกลิ่นหญ้ามันตีขึ้นมายังเรายังเรายังจะแบบสำรอกจะอาเจียนไม่ได้
ไม่ได้เลย
โอ้โหเฮียกินหญ้าด้วยเหรอ
เลยกลิ่น เออกลิ่นหญ้าก็เป็นใช่
กินยากก็ไม่ได้ด้วย
เออเป็นไงโลกดาราเท่ไหม
โลกดารา
กลัวหญ้า
เออ
<laughs> ไม่มันเหม็นนี่เฉยผมเป็นโรคโรคที่ได้รับสารสีเขียวมากกว่าคนอื่นแบบว่าได้กลิ่นเงี้ยอย่างอย่างโน่กินอาจจะได้เขียวสักสิบ
อ๋อ อืม
เวลาเรากินไปเราได้เขียวเป็นร้อยหลายร้อยเป็นพันอย่างเงี้ย
จริงเหรอ
กลิ่นมันอ่ะใช่ อันนี้คือเหตุผลของคนไม่ทานผัก
แสดงว่า แสดงว่าเอาจริงก็คือถ้าวาดภาพนี้คือพี่ใช้สีเขียวไม่ได้เลย
ใช่เจอเจอเจอสีเขียวเนี่ยจะอ้วกจริงเจอต้นไม้เนี่ย
กางเกงเขียว อันนี้คือจะอ้วกกางเกง
จะอ้วกหน้าเหมือนโน่ ไอ้นี่ก็จิ้มมาเอาเอาเอาหน่อยไหมหมั่นไส้ใช่ไหม
โอ้คือแบบอยู่กับสีเขียวไม่ได้เลย
ใช่อยู่กับสีเขียวไม่ได้
คือแพ้สีเขียว
แพ้สีเขียวกรีนสกรีนนี่ก็ไม่ได้นะ
กรีนสกรีนไม่ได้อีก
ตุ่มขึ้นหมด
แล้วถ่ายหนังต่างประเทศนี่คือไม่ได้เลย
ไม่ได้เลย
ไม่ต้องทำที่อะไรกันแล้วไอ้สัส
เออถึงว่าร้านพี่ไม่มีสีเขียวเลยแค่ยกเว้นที่อยู่ในโหล
ไม่มี
อันนั้นกัญชาไอ้เหี้ยแพ้เขียว